สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกครั้งนะ เมนูวันนี้ก็คือมัทฉะลาเต้ค่ะ ขนาดแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ ป้าใช้เป็นตัวนี้เลยตรามือนะคะ มัทฉะกรีนที หรือเพื่อนๆจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะ สำหรับแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์นะคะ ป้าจะมีในส่วนของกาแฟสดและเมนูนมสดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกนะคะ ที่ป้ามี ขนาด 16 ออนซ์นะ แล้วก็จะมีเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากได้มี เมนูนมสด เมนูกาแฟสดเข้ามาในร้านก็สามารถทำได้นะคะ ป้าก็ใช้ตัวมอคค่าพอตนะคะ ที่ใช้ต้มกาแฟนะ แต่วันนี้เราเอามัทฉะก่อนนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปป้าก็จะมีในส่วนของกาแฟสดด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราชงตัว 16 ออนซ์ก่อนนะคะเพื่อนๆเราใช้ผงมัทฉะนะคะที่ 2 ช้อนชา ก็ไม่ต้องพูนมากนะคะเพื่อนๆ ราคาของมัทฉะค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรามีเมนูนี้ก็คำนวณให้ดีนะคะ ซึ่งต้นทุนตัว 16 ออนซ์เนี่ยจะอยู่ประมาณนะ 22 บาทกว่าๆนะคะ ทั้งนี้ยังไม่รวมแก้วหลอดฝา น้ำแข็งนะคะ อันนี้เป็นตัววัตถุดิบล้วนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆ ไปคำนวณดูว่าเรามีต้นทุนเท่านี้เราจะขายอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนที่ร้านป้าขายอยู่ 35 บาทนะคะ สำหรับ 16 ออนซ์ ต่อมาเดี๋ยวเราเติมน้ำร้อนค่ะ ใช้น้ำร้อนที่ 30 ml ชงให้มัทฉะละลายดีนะคะ เพื่อนๆเขาจะละลายยากนิดนึงนะ หรือเพื่อนๆมีตัวที่ชงอะค่ะ ตัวไม้ชงอะ ตัวที่เป็นไม้ไผ่อะ อันนั้นก็จะรวดเร็วหน่อยนะ อันนี้ก็ ชงให้เขาละลายค่ะ มัทฉะละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมของนมกัน ใช้นมสดค่ะ ที่ 60 ml ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ 30 ml ค่ะ ต่อมาตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ใช้ 30 ml ชงส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราเทใส่แก้วไว้ก่อนนะคะ แก้ว 16 ออนนะ และเติมน้ำแข็งตามไปให้เต็มแก้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานำตัวมัทฉะนะคะ ที่ละลายน้ำแล้วนะ ที่เราละลายไว้นะคะ เทลงด้านบนเลย เดี๋ยวเราเติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อยนะคะ ให้เต็มแก้ว ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำแก้ว 22 ออนกันค่ะ ใช้ผงมัทฉะนะที่ 3 ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้นะคะ 3 ช้อนชา สำหรับต้นทุนแก้ว 22 ออนนะคะ ราคาเนี่ย ต้นทุนเขาอยู่ที่ 32 บาทเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนราคาขายเนี่ยป้าขายอยู่ที่ 45 บาทนะ ส่วนต้นทุนที่ป้าบอกไปเมื่อกี้ก็ยังไม่รวมค่าแก้วค่าฝาค่าหลอดค่าน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆคำนวณเข้าไปด้วยนะ น้ำร้อนค่ะที่ 60 ml ชงให้ละลายดีเลยค่ะ ก็จะละลายยากนิดนึง เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของนมกันนะคะ ขนาดแก้ว 22 ออนนะ ใส่นมเมจิค่ะ ที่ 90 ml ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ที่ 45 ml ต่อมานมข้นจืดค่ะ ที่ 45 ml ค่ะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทลงใส่แก้วเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาน้ำมัทฉะค่ะ ที่เราละลายไว้เทลงบนด้านบนแก้วเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมัทฉะลาเต้ แก้ว 16 ออนซ์และแก้ว 22 ออนซ์หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ